นี่เราอยู่ที่กอไผ่ดำจักรพรรดินะทุกคนก็เป็นไผ่ เวลาลำอ่อนสีเขียว แล้วพอเขาอันนี้คือลำที่ออกใหม่นี่ก็ลำออกใหม่เห็นไหมจะเขียวเข้ม แล้วพอลำเขาแก่เขาจะเป็นสีดำเห็นไหม ก็คือสามารถลำใหญ่ได้แบบ ประมาณ2 นิ้วเลยนะ 2-3 นิ้วเลยนะ ถ้าใหญ่แล้วนะเหมาะเป็นไผ่เป็นไผ่มงคล ถ้าเป็น คนจีนเขาก็จะปลูกไว้หน้าบ้านนะ ชื่อตามชื่อไผ่ดำจักรพรรดิ นี่แหละอันนี้ก็เราก็เพิ่งเลี้ยงมาได้อยู่มีอยู่3กอนะ จะขยายไปปลูกเป็นแนวรั้วหน้าบ้าน ก็เลยพาเพื่อนๆมาดูมันสวยดีนี่ เห็นไหมนี่ เราจะขุดแบบ ขุดยกเง่าไปลงหลุมปลูกเลยทุกคน เหมือนที่เราขยาย ไผ่เลี้ยงไผ่อะไรนี่แหละมันคล้ายๆกันคล้ายๆสร้างไผ่นะ ดูโครงสร้างลำอะไรเงี้ยคล้ายๆไผ่เลี้ยงบวกไผ่สร้างไผ่อย่างเงี้ยประมาณนั้น แต่สีมันสวยดีสีดำ ถ้าแบบเลี้ยงได้กอใหญ่ๆน่าจะสวยมากคิดว่านะ ก็เลยนี่ <coughs> วางแผนว่าจะ ย้ายไปปลูกที่หน้าบ้านประมาณนี้ นี่รดน้ำก็ออกหน่อหน้าแล้งด้วยนะอันนี้ ถือว่าเข้าท่าเลยนะว่าแล้งนี้ออกหน่อหลายหน่อแล้วเนี่ยนี่คือหน่อที่เพิ่งออกแล้วก็คือเพิ่งขึ้นลำในอ่อนๆเลยเนี่ย ที่ยังไม่งัดตอนนี้ก็เสียดายจนอันนี้มันเลยเนี่ยเสียดายมันจะแบบมันจะขึ้นลำให้อยู่นะ ก็เลยยังไม่งัดออก หลายหน่อนะเนี่ยนี่เห็นไหมนี่ ฝั่งนู้นก็มี4 หน่อ5 หน่อขึ้นมากำลังขึ้นยอด เห็นไหมเดี๋ยวพาดูยอด เนี่ยมันก็เหมือนไผ่อุ้ยบัง เหมือนไผ่สร้างไผ่เลยเห็นไหม เนี่ย คล้ายๆไผ่สร้างไผ่แหละนี่แต่มันยังเล็กอยู่เนาะ ปีแรกของไผ่สร้างไผ่มันก็เท่าๆนี้แหละ อันนี้ก็เป็นไผ่ดำก็มันก็น่าจะเป็นโครงสร้างคล้ายๆกันเพราะเวลาโตไปแล้วอะลำมันก็คล้ายๆกันนะทุกคนนี่เห็นไหมมองทะลุใบเข้าไปมันจะเป็นสีดำๆสวยมากเลย โอเคเดี๋ยวเราจะ กำลังจะไปดึงแนวจะไปทำรั้วก็เลย ถ่ายไปถ่ายมาให้เพื่อนๆดูด้วย